ฮักวะติ แค่วะติ คิดฮอดวะติ ห่วงวะติ ห่วงวะติ หูขี้กูเน่ ที่บอกกลับไปบ่แม่นว่าน้องเล่นตัว ย้อนอายสัวซาดเลยกลับไปฮักบ่ได้อีหลี จำคำน้องเว้าคำนี้ไว้เด้อดีเดสิงึดตีบักลา
สงสารพิมพ์นะคะไม่ต้องสงสารค่ะสงสารอะไรกู สงสารอะไรกูก่อน พักก่อนสงสารอะไรกูกูน่าสงสารตรงไหน ชีวิตกูดีขนาดนี้ กูสวยขนาดนี้นมกูใหญ่ขนาดนี้ เสื้อผ้าอาภรณ์กูเยอะขนาดนี้ลูกเต้ากูอยู่สบายบริวารกูอยู่ดีขนาดนี้สงสารอะไรกู เอาใหม่ สติ ไม่ต้องสงสารค่ะ ไม่ใช่คนน่าสงสารเป็นคนที่ทุกคนอื่นรักกันมากมายค่ะ เฮ้ยสงสารผิดคนหรือเปล่า ส่วนคนที่บอกว่า เสนอหน้าเอาของไปให้เขาเขาชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปยัดเยียดให้เขา เสือกอีสัตว์ เขาไม่เอาเขาทิ้งเองอีเหี้ย เขาไม่เอาเขาโยนทิ้งค่ะ พวกมึงดราม่าเหี้ยอะไรกันดราม่าอะไรกันก่อน เอากูไปโยงทำไม เอากูไปเป็นเครื่องมือความสนุกของพวกมึงให้มึงทะเลาะกันทำไม มึงโยงเอาโยงเหี้ยแล้วหนา แล้วอย่างเงี้ย คนที่เขาจะทำความดีเขาจะทำต่อได้ไหม